Cyber City Cyber City กลับเข้าสู่ Cyber City ในช่วงที่ สอง ที เจ Surprise ฝากมาบอกว่า เธอจะมีวิธีง่ายๆ ในการแต่งภาพไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ในวงเล็บที่ผิดกฎหมายด้วย หรือบางครั้งไม่จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรมให้ยุ่งยากอีกต่อไป แต่จะได้ภาพที่ตรงใจของคุณ ติดตามชมกันนะครับ
เดี๋ยวนี้นะคะใครๆก็รู้จักโปรแกรมตกแต่งภาพชื่อดังค่ะ อย่าง Adobe Photoshop ค่ะ แม้แต่จะมีใครสักกี่คนละค่ะที่ทราบว่า Photoshop ตอนนี้นั้น เขามีโปรแกรมแบบที่เปิดให้ใช้บริการกันฟรีค่ะ ซึ่งเป็นการตกแต่งภาพเบื้องต้นแบบง่ายๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากมายค่ะ แล้วก็ไม่ต้องลงโปรแกรมแบบผิดกฎหมายด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเซอร์ไพรส์ก็มีรายละเอียดเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ Photoshop Express เป็นบริการผ่านเว็บที่เปิดให้ใช้งานฟรีค่ะ ขอแค่เปิดหน้าเว็บไปที่ photoshop dot com แล้วเลือกเมนู Online Tools จากนั้นนะคะก็เลือกไปที่ Photoshop Express Editor เพื่อเข้าสู่บริการ โดยเราสามารถอัปโหลดภาพของตัวเองขึ้นไปได้ตามใจชอบค่ะ แต่ภาพที่ว่านั้นนะคะ ไม่ควรมีขนาดความละเอียดเกิน สิบหก ล้านพิกเซลค่ะ หรือถ้าจะลองใช้ Photoshop Express ดูก่อนคร่าวๆนะคะ ก็เลือกภาพตัวอย่างจากด้านบนซ้ายมือได้เลยค่ะ จุดเด่นของ Photoshop Express นะคะ นั่นก็คือคุณสามารถใช้งานได้ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ค่ะ โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมลงบนเครื่องเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ หน้าตาการใช้งานนั้นนะคะ ก็ง่ายกว่าค่ะ เพราะจะมีการจัดการสรุปเอาฟังก์ชันต่างๆ ให้เสร็จเรียบร้อย สามารถเลือกใช้ได้เฉพาะตามที่ต้องการค่ะ เมนูคำสั่งนะคะจะแบ่งเป็น สอง หมวดหลัก นั่นคือ Edit สำหรับใช้แก้ไขภาพ และ Decorate สำหรับใช้ตกแต่งภาพค่ะ แต่ก่อนเริ่มใช้งานนะคะเซอร์ไพรส์แนะนำให้เปิดโหมดแบบเต็มหน้าจอด้วยไอคอนทางด้านขวามือค่ะ จะได้เห็นกันชัดๆ และอยากฝากเคล็ดลับเอาไว้ว่า ถ้าลองเลือกเมนูต่างๆ แล้วไม่ถูกใจ เราสามารถใช้แถบเครื่องมือด้านล่าง เพื่อย้อนกลับไปภาพก่อนหน้า หรือกดรีเซ็ตเพื่อเรียกคืนภาพเดิมก่อนตกแต่งได้ด้วยค่ะ ในส่วนของคำสั่งนะคะด้านการแก้ไขภาพนั้นทำได้ทั้งการตัดภาพบางส่วน เปลี่ยนขนาดภาพ ปรับแสง สี ความคมชัด ไปจนถึงการใส่เอฟเฟกต์ที่น่าสนใจให้กับภาพค่ะ อย่างเช่น Crystallize Pixelate Pop Color Hue Tint Sketch หรือ Distort ซึ่งแต่ละคำสั่งนั้นนะคะไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ แค่คลิกเลือก แล้วดูตัวอย่างผลลัพธ์ที่ได้จากภาพตัวอย่างทางด้านขวามือ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แค่คลิกที่ปุ่ม Done ค่ะ จะเห็นว่าบางทีนะคะเราใช้เอฟเฟกต์แบบเดียวกันค่ะ ถ้าเอาไปทำใน Adobe Photoshop นะคะ อาจจะทำให้เสียเวลาหลายขั้นตอน แล้วก็คลิกเมาส์หลายทีค่ะ แต่ว่าสำหรับใน Photoshop Express แล้วนะคะ สั้นกว่าและก็ง่ายกว่ากันเยอะเลยค่ะ เช่นเดียวกับในส่วนของ Decorate ที่ใช้ตกแต่งเพิ่มเติมภาพ ที่ผู้ใช้สามารถใส่ข้อความบอลลูนคำพูด หรือบรรดา clip art ในหมวดต่างๆ เข้าไปได้ มีทั้ง Costume Sports หรือใส่เครื่องหมายและกรอบภาพลงไปก็ได้ค่ะ โดยภาพเหล่านี้นะคะจะถูกโหลดมาจาก clip art บนเว็บของ photoshop dot com อีกทีนึงค่ะ เรียกว่ามีให้ใช้กันฟรีๆค่ะ ชอบอันไหนนะคะก็แค่เลือกและปรับย่อขนาดให้พอดีพอดี เราก็จะได้ของกระจุกกระจิกมาตกแต่งบนภาพตามใจชอบแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมเลยคะว่า Photoshop Express นั้นใช้งานง่ายกว่า Adobe Photoshop เยอะเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ เล็กๆนะคะก็ใช้งานได้ หรือคนที่เพิ่งหัดเล่นคอมพิวเตอร์ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาค่ะ ยังไงเซอร์ไพรส์นะคะก็ฝากลองให้ไปใช้ดูแล้วกันค่ะ ดีไม่ดียังไงก็ลองเข้ามาคอมเมนต์กันได้ผ่านทางรายการของเราค่ะ ยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณร้าน เจ ไอ บี Computer Group ด้วยนะคะ ที่โซน Digital World ชั้น สอง Paradise Park ศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
Paradise Park สวนสวรรค์แห่งการช้อปปิ้ง ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งกรุงเทพตะวันออก ถนนศรีนครินทร์ ขอบคุณ ที เจ Surprise ครับ มาต่อกันที่ Digital Lifestyle บน mobile กันบ้าง กับอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยในการเลือกสมาร์ทโฟนให้ตรงใจคุณ โดย ที เจ ซี ครับ